สวัสดีครับ คลิปนี้ช่อง MUTELU อยู่ที่สำนักอาจารย์คมไตรเวทย์ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ เป็นเทพของชนเผ่าไทยทรงดำที่อาจารย์คมสร้างไว้เป็นรูปเคารพบูชา บริเวณนี้นะครับ อาจารย์คมจะใช้เป็นสถานที่ปลุกเสกวัตถุมงคล เครื่องรางของขลังที่ไม่เกี่ยวกับพุทธรูปเลยนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ เราก็จะเป็นงั่งกุมารทอง ควายธนูวัวธนูนี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยนี้ผมจะมาคุยกับอาจารย์คมเรื่องการทำน้ำมนต์ใช้เองนะครับ ส่วนจะเป็นน้ำมนต์อะไรนั้น เดี๋ยวเราจะไปคุยกับอาจารย์คมกันนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยถึงการทำน้ำมนต์ชนิดหนึ่งนะครับ ที่เห็นนี่นะครับ เดี๋ยวพูดไปอาจจะผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวเราจะให้อาจารย์คมเล่าให้ฟังนะครับ ว่าน้ำมนต์ที่ทำคือน้ำมนต์อะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นอิฐจากเจดีย์โบราณ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับอาจารย์คมก่อนนะครับ คลิปของผมกับอาจารย์คม ไม่มีพิธีตรีตองอะไรมากมายนะครับ คุยกันง่ายๆ นัดแนะกันนิดนึงเพื่อความสบายใจในการทำคลิปนะครับ เพื่อความสะดวกสบายในการทำคลิปนะครับ ก็จะไม่มีการเตรียมอะไรมากมายนะครับ นอกจากเตรียมของแล้วก็คุยกันเลยนะครับ เหตุผลหนึ่งที่ผมมาทำคลิปกับอาจารย์คมนะครับ เขาเรียกว่าเป็นผู้รู้ผู้คงแก่เรียนนะครับ จะได้อธิบายให้คนไม่รู้ได้รับรู้นะครับ คนที่รู้อยู่แล้ว ก็ไปเปรียบเทียบกับความรู้ของตัวเองที่มีอยู่นะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรครับ
ในคลิปนี้ก็ว่ากันด้วยเรื่องน้ำมนต์
ครับ
นะและโดยเฉพาะเป็นน้ำมนต์ศูนย์คดีความ
น้ำมนต์ศูนย์คดีความครับ
ก็สำหรับตั้งแต่โบราณโบราณทำกันมานะ
ครับ
เรื่องของคดีความถือเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าในสังคมมนุษย์เราเนี่ยทุกชาติพันธุ์มันย่อมมีการขัดแย้ง นะ และในการขัดแย้งนั้นเราก็ไม่รู้หรอกมันจะเกิดจากสาเหตุอันใดบ้าง
ครับ
และถ้าว่าการขัดแย้งนั้นมันรุนแรงเพิ่มขึ้นมันก็จะไปสู่การเป็นคดีความกันนะ
ครับ
ทำคดี เมื่อเกิดคดีความแน่นอนที่สุดมันก็มีทั้ง ผู้ที่ได้รับความเสียหายนะมันก็กลายเป็นโจทก์เป็นจำเลยกันขึ้นมานะ
ครับ
แล้วยิ่งปีนี้เป็นปีที่คดีความปะทุมากที่สุด
ครับ
ผมพูดมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะเรื่องคดีความในปีนี้ เพราะเหตุว่าพ.ศ. 2567 นะ6กับ7นะมันบวกกันได้13 นะ13คือ1กับ3นะ
ครับ ครับ
1เนี่ยก็คือพระอาทิตย์3คือพระอังคาร
ครับ
ดาวสองดวงนี้ชาติเวรเป็นศัตรูแล้วเป็นอริแก่กัน
ครับ
เจอกันไม่ได้ พอเจอกันนี่ต้องรบกันเลยอาทิตย์อังคาร
ครับ
นะ แล้วทีนี้ไอ้เลข13โดยตรงนะในความหมายทางโหราศาสตร์นะที่ผมศึกษามานะ ก็คือหนึ่งเรื่องของอะไรการขัดแย้งค่อนข้างรุนแรง
ครับ
จะเกิดการขัดแย้งกันทุกหย่อมยาก
ครับ
ทั้งในครอบครัว มิตรสหายเพื่อนฝูงนะแล้วก็ในองค์กรต่างๆก็จะมีการขัดแย้งกันทั่วไปหมด นะแม้กระทั่งองค์กรสงฆ์นะ แล้ว13มันยังหมายถึงอะไรอีกหมายถึงอุบัติเหตุฉับพลันอุบัติเหตุรุนแรงการฆาตกรรมนะ
ครับ
ค่อนข้างที่จะโหดเหี้ยมนะ หรือแม้กระทั่งเรื่องของภัยธรรมชาติรุนแรง
ครับ
แล้วโดยเฉพาะภัยธรรมชาติรุนแรงในปีนี้1กับ3บวกกันได้4 ครบเลยทั้งดินน้ำไฟลมมาครบทั้งหมด
ครับ ครับ
ภัยธรรมชาตินะ และโดยเฉพาะ13เนี่ย <coughs> คือเรื่องของอะไร คดีความ นะเรื่องของคดีความ ฉะนั้นในปีนี้คดีความจะปะทุขึ้นมากมายเหลือเกินนะไอ้ที่เคยหมกเม็ดเอาไว้ซ่อนไว้ใต้พรมอะไรปีนี้ปะทุทั้งหมด
ครับ
นะและโดยเฉพาะไม่ใช่คดีความเรื่องเล็กน้อยนะไม่ใช่เรื่องธรรมดา มักจะเป็นเรื่องใหญ่ๆนี่อิทธิพลของปีนี้ และอิทธิพลของเลข13นะ
ครับ
ฉะนั้นในปีนี้เรื่องคดีความมันจึงได้เยอะแยะไปหมดนะ
เดี๋ยวต้นปี 2567 ไม่76
68
68 เดี๋ยวเราจะให้อาจารย์คุยไว้ก่อนนะครับว่าปีหน้าเราต้องระวังเรื่องอะไรบ้างนี่เดี๋ยวเขาบอกว่ามาพูดตอนปีใครก็พูดได้ <laughs> ครับ
ไม่ใช่เทปก่อนๆผมก็พูดแล้ว
ครับผม
นะก็ย้อนไปดูได้
พูดไว้ก่อนนะนี่ครับผม
ย้อนไปดูได้เลย
ครับ
นะเทปก่อนๆผมก็พูดอย่างนี้
ครับ อาจารย์ครับน้ำมนต์ศูนย์คดีความเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไงครับ
ก็คือเป็นตำราโบราณนี่แหละนะตำราโบราณที่สืบสานกันมาเราก็ไม่รู้มันเกิดตั้งแต่ปลายอยุธยาหรือว่าต้นรัตนโกสินทร์นะ
ครับ ครับ
แล้วมันมีหลายวิธีการทำคดีความเนี่ย
ครับ
นะมันอยู่ในตำราสมุดข่อยโบราณซึ่ง สมุดข่อยเหล่านี้มีอายุไม่ต่ำกว่า100 ปี
ศูนย์นี้ศูนย์ยอหญิงนะครับไม่ใช่ศูนย์เลขศูนย์
ศูนย์ก็คือสาบสูญหรือหายสูญ
ครับผม
นะ ทำให้มันสาบสูญทำให้มันหายสูญให้มันดับสูญอะไรพวกนี้นะ
ครับ ครับ
ก็แสดงว่าวิชานี้มันก็ต้องมีมาเป็น100 ปี
ครับ
เพราะในการบันทึกตำรานั้นมีอายุไม่ต่ำกว่า100 ปี นะแล้วตำราเนี่ยบางทีมันมีการบันทึกแล้วไอ้เล่มเก่าเนี่ยมันขาดมันชำรุดเนี่ยเขาบันทึกเล่มใหม่สืบต่อกันมาอีกนะ
ครับ
ฉะนั้นแน่นอนที่สุดมันเกิน100 ปีแหละนะ
ครับ
แล้วเรื่องคดีความมันก็มีมาแต่โบราณโบราณนะมันไม่ใช่เพิ่งมามีนะ
ครับ
ทีนี้มันก็เอาไว้ช่วยเหลืออะไรช่วยเหลือสำหรับผู้ที่ โดยส่วนมากถ้าสมัยโบราณนะ ผู้ที่ถูกกลั่นแกล้ง เพราะสมัยก่อนเรื่องความยุติธรรมเนี่ยนะ มันไม่เหมือนอย่างสมัยปัจจุบัน
ครับ
นะมันตัดสินกันง่ายๆบางทีเนี่ยการสอบสวนกันอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ละเอียดเหมือนปัจจุบัน
เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเป็นใหญ่
เป็นใหญ่ขุนนางเป็นใหญ่
ขุนนางแล้วกันขุนนางเป็นใหญ่
นะ ขุนนางเป็นใหญ่ และโดยเฉพาะถ้ายุคโบราณเนี่ยเราก็อยู่ในระบบอุปถัมภ์กันมาตลอด
ครับ
นะสังคมไทยมันเป็นอย่างนี้มันก็เลยมีการเอ็นเอียง การตัดสินนั้นบางทีมันก็ไม่เป็นไปด้วยความยุติธรรมที่แท้จริง
ครับ
นะผู้บริสุทธิ์เนี่ยได้รับโทษเยอะแยะไปหมดสมัยก่อนนะไม่ได้พูดถึงปัจจุบัน
ครับ
หรือบางทีเนี่ยเอาผิดเป็นถูกเอาถูกเป็นผิด ฉะนั้นผู้ที่ถูกกลั่นแกล้งและผู้ที่ด้อยกว่าเนี่ยก็เลยหันหน้าพึ่งอะไรไม่ได้ก็ต้องพึ่งไสยศาสตร์ ต้องพึ่งครูบาอาจารย์สมัยนั้น ท่านช่วยทำให้
ไปสู้กับคนตรงๆเนี่ยสู้ไม่ชนะแน่
ไม่ได้สู้กับเขาไม่ได้นะ
ครับ ครับ
เอาเป็นว่าหนึ่งฐานะชนชั้นนะแล้วก็สมัครพรรคพวก
ครับ
มันด้อยกว่าเขาทั้งหมดสู้เขาไม่ได้แน่
ครับ
นะ ฉะนั้นก็เลยต้องอาศัยสิ่งเร้นลับแล้วก็ไสยศาสตร์เข้ามาช่วย
ไสยศาสตร์ ครับ
และมันก็ช่วยได้จริงนะ มันก็ช่วยได้จริงเมื่อมันช่วยได้จริงเป็นที่เชื่อถือได้
ครับ
ก็เลยมีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรไว้เป็นตำรับตำมาให้ศึกษาเราเรียนศึกษากันมา จริงๆแล้วมันก็มีหลายวิธีนะ อย่างเช่นว่าทำเทียนทำไส้เทียนนะ
ครับ
ก็มีหลายสูตรนะและโดยเฉพาะทางล้านนาทางเหนือนี่นะจะทำเทียนกันเยอะ
ครับ
เทียนสูญความคดีความนะ
เทียนถูกศูนย์ความคดีความ
ก็เอาชื่อของ โจทก์จำเลยพยานทนายความอะไรเงี้ยนะเขียนเข้าไว้ในไส้เทียนมันจะเป็นยันไส้เทียน
ครับ ครับ
เท่าที่ผมจำได้ก็คือเอาชื่อโจทก์ไว้ข้างบนเอาชื่อจำเลยไว้ข้างล่าง
ครับ
นี่นะ ทำกันนี้นะ แล้วทีนี้ก็เอาไปอธิษฐานจุดบูชาพระรัตนตรัยบูชาพระพุทธรูป นะ ถ้าหากว่าเทียนนั้นสว่างไสวมอดไหม้ไปจนหมดแท่ง ชนะแน่
เขามีคติความเชื่อเขาสังเกตอย่างนี้
มัน เป็นการเสี่ยงทายแต่ถ้าว่าจุดๆไปแล้วอยู่ดีไปดับ
ครับ
นะแสดงว่าไม่ได้เรื่องละ
ครับสู้ไปก็ลำบาก
สู้เขา สู้เขาไม่ได้แน่ใช่ไหม
ครับ
คล้ายๆเป็นการเสี่ยงทายเหมือนกันนะ แล้วอีกวิชาหนึ่งนั้นก็คือ เสกข้าวปั้นเนี่ยนะ
ครับ
เขียนตัวอักขระคาถา
ครับ
ใส่กระดาษสานะ แล้วก็เอาขยำกับข้าวให้สุนัขหรือให้หมากิน นะ แล้วยิ่งถ้าหากว่าหมานั่นนะถ้าสมัยโบราณนะแต่ละบ้านมันจะมีหมาหลายตัว
ครับ
นะมันจะมีหมาหลายตัวให้มันแบ่งให้มันกินกินกินกันไป
ครับ
เมื่อใดที่หมานั้นมันกัดกันอะไรกันนะ
ครับ
ไอ้ฝ่ายทางโน้นน่ะมันจะแตกกันเอง ทั้งโจทก์ทั้งพยานไอ้ทั้งโจทก์ทั้งไอ้พยานทั้งไอ้ทนายความนะ
ครับ
เดี๋ยวเขาจะแตกกันเองนะ อันนี้ก็มี
เขา กะศาสตร์แห่งการเอาชนะเขาต้องทำแบบนี้
ใช่ แล้วอีกศาสตร์หนึ่งวิชาหนึ่งก็เขียนหุ่น นะเขียนหุ่น3หุ่น นะแล้วก็เขียนชื่อนี่แหละชื่อโจทก์ชื่อจำเลยอะไรนี่นะถ้าเราเป็นจำเลยเนี่ยเราถูกกลั่นแกล้งนี่นะก็เขียนชื่อโจทก์ใส่ลงไป
ครับ
เขียนชื่อพยานกี่คนก็ตามใส่ให้หมดแล้วก็เขียนชื่อทนายนะ พอเสร็จแล้วเสกพอเสกเสร็จ ขุดฝังไว้ใต้บันไดเรา
ครับ
ใต้บันไดเราโดยอย่างบ้านเราเนี่ยนะพื้นเป็นปูนอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ต้องกระเทาะ ช่วงใต้บันไดนั้นนะ
ครับ
กระเทาะขุดหลุมแล้วฝังลงไป
ครับ
ให้เราขึ้นลงเหยียบย่ำอยู่ตลอด ก็ชนะเหมือนกัน
ครับ
นี่อีกวิชาหนึ่งนะ แล้วก็อีกวิชาหนึ่งก็คืออย่างที่เห็นอันนี้คือทำน้ำมนต์
ครับ
ทำน้ำมนต์อาบ เขาเรียกน้ำมนต์สูญความ แต่นี่เคล็ดมันต้องอาบ3 วันติดกัน
เค ล็ดมันต้องอาบ3 วันติดกัน
ต้องอาบ 3 วันติดกันต้องมาอาบติดกัน3 วันเลยอย่างนั้นนะ
ครับ มีอะไรบ้างครับอาจารย์ อุปกรณ์หรือของที่ต้องใช้
อุปกรณ์เองก็คือเนี่ยอย่างที่เห็นก็คืออิฐ2 ก้อน
อิฐอะไร
นะ อิฐธรรมดา
ไม่ใช่จากซากเจดีย์
ไม่ใช่อิฐธรรมดานี่แหละ
บางตำราผมเจอเขาบอกว่าใช้อิฐจากเจดีย์แล้วก็โยนลงน้ำ
มันก็มี
มีสุด
มันจะต้องใช้อิฐจากเจดีย์ จุฬามณีที่อยู่บนดาวดึงส์
ครับ
เอามาได้ไหมล่ะ ถ้าเอามาได้ชนะทุกราย
ครับ ถ้าผมขึ้นไปนั่นแล้วผมไม่ต้องไปเป็นคดีความกับใครแล้วอันนี้อิฐ
ใช้อิฐมอนอิฐแดงธรรมดา
แดง ครับ
นะ ใช้อิฐมอนหรืออิฐแดงธรรมดาเรานี่แหละ
ครับ
ถ้าจะให้ดีก็ ขัดปาดหน้าให้เรียบหน่อยเพื่อจะได้เขียนชื่อง่ายนะ
เขียนง่าย ครับ
ก็เหมือนกันเขียนชื่อโจทย์
ครับ
นะ ชื่อทนาย ชื่อพยาน
ครับ
แต่ละคนละคนละคนถ้ารู้วันเดือนปีด้วยก็ใส่วันเดือนปี
ครับ ครับ
ถ้าไม่รู้วันเดือนปีไม่ต้องใช้ใช้เฉพาะชื่อนามสกุลพอ
ครับ
นะแต่อีกสองก้อนนี้นะ จากนั้นเราก็ทำน้ำมนต์นะทำน้ำมนต์มันก็เริ่มตั้งแต่น้ำมนต์ไอ้ธรณีสารนี่แหละเพราะคนถูกคดีความก็เท่ากับคนต้องเสนียดจัญไรแล้ว
ครับ ครับ
นะไม่ดีแล้วนะ
ครับ
ทำมนต์ธรณีสารทำน้ำมนต์พระปริต แล้วทีนี้ก็ไปปิดท้ายด้วยพระคาถาน้ำมนต์สูญความโดยตรง
ครับ
นะ เราทำไว้ถ้าเราจะทำใส่ถังไว้3ถังก็ได้เพราะต้องอาบ3วัน
ครับ
ไม่ต้องมาทำใส่ขัน
ครับ
หรือทำใส่ขันไว้แล้วก็เอาแบ่งใส่ถังก็ได้แล้วแต่
อันนี้เป็นกระใสเป็นหัวไว้เป็น แบ่ง3 วัน
ใช่ ทีนี้มันต้องทำคนไหนคนนั้นนะ
ทำเฉพาะคน
ต้องเฉพาะคนจะมา
ไม่ใช่ว่าใครมาพร้อมๆกันโดนคดีความมากลุ่มเดียว
ไม่ได้ไม่ได้
ต้องทำเฉพาะคน
มันต้องเฉพาะคนเพราะมันจะต้องมีชื่อพวกนี้อยู่ด้วยไง
ครับ ครับ
ต้องทำเป็นเฉพาะคน
ไอ้นี่อันนี้แช่น้ำเหรอครับ
ไม่ใช่ไอ้นี่คือเขาให้เหยียบขณะที่อาบน้ำมนต์ ขณะนั่งอาบน้ำมนต์ที่เราอาบให้เนี่ยจะต้องเหยียบชื่อพวกนี้เอาไว้
อ๋อ
ทุกครั้งไป
ครับ
นะ3วันนะเหยียบ3วันแหละพออาบเสร็จเราก็เก็บเอาไว้นะ
ครับ ครับ
เก็บเอาไว้พอมาอาบอีกก็เอาออกมาให้เหยียบอีกอาบอีกก็ให้เหยียบอีก
ครับ ครับ
จนครบ3วัน
3วันต้องติดต่อกันไหมอาจารย์
พอครบ ติดต่อกันดิต้องให้ติดต่อกัน
ถ้าใครมาที่นี่นะครับมาที่แถวนี้มีรีสอร์ทให้เช่านะครับนอนรีสอร์ท
ต้องอาบติดต่อกัน 3วัน
ครับ ครับ
พอครบ3วันเสร็จแล้วเนี่ยให้ไปอธิษฐานโยนอิฐนี้ถ่วงน้ำซะ
ชื่อของคู่กรณีเราครับ
ใช่ทั้งสองก้อนเลย
ครับ
ยิ่งน้ำลึกๆเท่าไหร่ได้ยิ่งดี
ครับ
นะยิ่งน้ำลึกได้เท่าไหร่ยิ่งดี
ครับ
ตั้งจิตอธิษฐานเอานะ ถ้าหากว่า เขาจะชนะเราก็ขอให้อิฐเนี่ยมันลอยน้ำขึ้นมา
อ้าว <laughs> ถ้าเขาชนะเรา
แต่ถ้าเราชนะเขาขอให้อิฐนี่มันจมน้ำไป
ครับ
อธิษฐานแล้วก็โยน
ครับ
ก็รอดูมันจะลอยไหม
ครับ โอเคอันในนี้มีฝักส้มปล่อยมีใบทร
เอาฝักส้มปล่อย7ฝัก
ฝักส้มปล่อย7ฝัก
นะ เคล็ดของโบราณเขาให้ใช้ฝักส้มปล่อย7ฝัก
ครับ ครับ
และถ้าจะให้ดีจริงอ่ะมันจะต้องให้ได้ฝักละ7ข้ออีกไม่ฝักละ9ข้อ ซึ่งมันหายาก
ครับ
นะ
เวลาใครจะขายผักส้มปล่อยฝักส้มปล่อยนะครับคุณคัดไว้นะครับ7ข้อ9ข้อ เอาไว้เป็นถุงต่างหาก
โอ้กิโลนึงถุงเท่านี้จะมาคัดเอา9ข้อสัก10ฝักยังยาก
ครับ ครับ
ยากมาก
ครับ
นะ ให้เป็นฝักส้มปล่อยก็ใช้ได้ก็แล้วกันฝักเรื่องฝักสมบูรณ์มันนะ
ครับ ครับ
เอา7ฝัก แล้วก็เอาใบธรณีสาร7ใบ
ครับอันนี้ของอาจารย์นี่7 ก้าน
ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร
ครับ
อันนี้ถือว่าไม่จำเป็นนะ
ครับ
ถือไม่จำเป็น ใช้น้ำเปล่าก็ได้ไม่ต้องมีฝักส้มปล่อยไม่ต้องมีใบธรณีสารก็ได้
ครับ
แต่ถ้ามีเสริมเข้าไปมันก็ก่อเกิดความมั่นใจ
ครับ
นะมันก็เกิดความมั่นใจให้เป็นอย่างนั้น
ครับ
พอเราใส่น้ำนี้แล้วเนี่ยเราก็ทำมนต์ธรณีสาร
บทธรณีสารนี้เดี๋ยวเราไม่ต้องท่องนะครับมีบทธรณีสาร
บทธรณีสารน้อยสารใหญ่
ใหญ่ครับ
แล้วทีนี้ก็อุณหิตสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา
มีสองบทที่เรารู้จะคุ้นกันเป็นอย่างดี
นะ อุณหิตนะ
ครับ
แล้วทีนี้ก็เป็นพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณมีพระปริต
ครับ
นะ พระปริตแล้วก็แล้วแต่มันไม่ต้องสวดยาวมากหรอกนะหรือจะพอพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแล้วเนี่ยนะเราจะมาเอาพาหุงมหากาสัพพพุทธาเลยก็ได้
ครับ ครับ
นะเพราะว่าบางคนก็อาจจะสวดได้ไม่มากนะ
ครับ
คือมันขลังนะไม่ได้ขลังอยู่ที่ว่าจะต้องสวดยาวหรอก
ครับ
มันขลังอยู่ที่จิต
ครับ
แล้วทีนี้ก็จะไป ว่าไอ้บทไอ้นี่เลยบทสูญความเลย
ครับ
นะบทคาถาสูญความเขา
เดี๋ยวเราจะ ยาวไหมครับอาจารย์
ไม่ยาวหรอก
เดี๋ยวเราจะให้อาจารย์ท่องให้ฟังนะครับ เผื่อคนจะไป ที่ไม่ได้ห่วงวิชานะครับเพื่อที่จะไปสืบไว้ต่อไป ถ้าใครมีวิชานี้นะครับ
เอาไปช่วยเหลือเขานะอย่าเอาไปเรียกร้องเขา
ครับ ครับ
นะคนที่มีคดีความเนี่ย คือคนที่ประสบปัญหามีความทุกข์นะมีความทุกข์มากที่สุดในชีวิตนะ
เขาทุกข์แล้ว ครับ ครับ
คนที่มีคดีความนะเอาเถอะกินไม่ได้นอนไม่หลับหรอก
ครับ
คนมีคดีความเนี่ยนั่นคือเขากำลังประสบความทุกข์ ถ้าเราไปหากินกับความทุกข์ของเขานะ
ครับ
มันไม่ไปไหนหรอกมันย้อนกลับมาหาเราทั้งหมด
ครับ
นะฉะนั้นก็คือให้ เป็นไปเพื่อความสงเคราะห์แล้วก็อนุเคราะห์ซึ่งกันและกัน
ครับ
นะ ก็ค่าเสียเวลาเรียกร้องได้บ้างแต่อย่าให้มันเกินเหตุเกินควรเอาแต่พอดีนะ
ครับ แค่เลี้ยงกายสังขารเขาว่ากัน
น้ำ น้ำสามถังเนี่ยมันจ่ายค่าน้ำก็ไม่กี่สตางค์หรอกนะค่าธูปค่าเทียนค่าอะไรมันก็ไม่เท่าไหร่หรอก
ครับ ครับ
นะฉะนั้นเอาแต่พอดีนะและการทำแบบนี้มันก็ไม่ใช่ว่าจะช่วยเขาได้ 100% นะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะ 100% ตามหลักจริงๆเนี่ยถ้าดูดวงเป็นน่ะต้องตั้งดวงเขาดูด้วย
ครับ
นะมันจะรอดไม่รอดมันจะไหวไม่ไหวต้องดูตรงนี้ก่อน
ครับ
นะเพราะดวงชะตามันจะบ่งบอกเลย นะถ้าว่ามันหนักจริงๆอ่ะก็ช่วยไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
นะ หรือบางทีเนี่ย มันกลายเป็นว่าน่ะไอ้คนที่มาอาบนั่นมันเป็นไฟพิษ
ครับ
แต่มันมาโกหกเราก็มี นะ แบบนี้มันก็มีคนเราอ่ะ
เอ้ย คุณโกหกครูบาอาจารย์นะครับเข้าตัวเองนะครับหนักกว่าเดิมนะครับ
ใช่ มันต้องว่ากันตามความเป็นจริงจะผิดจะถูกก็ตามเล่าตามความเป็นจริงมาเลยอะไรเป็นอะไรนะ
ครับ
มันจะได้หาทางแก้ไขเหมือนเราไปหาแพทย์นี่แหละ เราต้องเล่าอาการตามความเป็นจริงนะไปโกหกแพทย์ไม่ได้นะ
เขาได้จัดยาได้ถูก
เขาจะได้วินิจฉัยได้ถูกหาทางช่วยเหลือถูกหรือแม้กระทั่งเราไปปรึกษาทนายความเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าคุณไม่เล่าความจริงแล้วคุณติดคุกทุกรายอ่ะ
เวลาไปโรงพยาบาลนะครับหรือไปให้คนญาติไปซื้อยานะครับคุณอย่าฝากไปนะครับ
ไม่ได้
คนป่วยคนไข้นี่ต้องไปเอง
เราปวดท้องไปเล่าให้หมอฟังว่าปวดหัว มันไม่ได้นะ
ครับ ใครเป็นอะไรนะครับต้องไปทำเองด้วยตัวเองเป็นหลักก่อนนะครับ
ที่มันจะค่อนข้าง ช่วยกันไม่สำเร็จก็คือหนึ่งมันเป็นตามดวงชะตากรรมนั้น
ครับ
นะ ไม่สามารถจะช่วยได้ข้อที่หนึ่งหรือข้อที่สอง
ครับ
คุณกระทำเขามาเยอะเหลือเกินแล้ว
เขาเอาคืน
เขาเอาคืน
กรรมเอาคืน
ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นกรรมหรือข้อที่สามเป็นความกระหลวง
ครับ เป็นความกับหลวงนะครับ
ถ้าเป็นความกระหลวงนี่จบ
ครับ
ช่วยไม่ได้หรอกจะไปสู้หลวงได้ยังไงอ่ะ
ครับ ครับ
สมมติว่าคุณทำความผิดคุณค้ายาอย่างนี้นะ
ครับ
แล้วตำรวจเขาจับได้เนี่ยอันนี้เป็นความกระหลวงนะ
ครับ
ถ้าวันนี้ไปสู้เขาไม่ได้นะ
ครับ
จะต้องเข้าใจด้วยไสยศาสตร์ไม่ได้ทำได้ทั้งหมดทุกอย่างมีเหตุและผลของมัน
อาจารย์มันจะผ่อนหนักเป็นเบาไหม
ไอ้ผ่อนหนักเป็นเบานะผ่อนได้นะ
ครับ
บางสิ่งบางอย่างผ่อนหนักเป็นเบาได้
ครับ
นะแต่ถ้าหากว่ามันไม่ใช่เรื่องร้ายแรงและคดีร้ายแรงในส่วนมาก จะหลุดหมด
ครับ
นะส่วนมากหลุดหมด
เราจะ ไปที่มนต์ศูนย์ความเลย เขาเรียกมนต์อะไรครับอาจารย์นี่
ก็มนต์ศูนย์ความ
มนต์ศูนย์ความ
มนต์ศูนย์คดีความ
ครับผม เดี๋ยวเราจะให้อาจารย์ท่องให้ฟังนะครับ
อ๋อ เอาสัพพพุทธาหน่อยก็แล้วกันมันจะได้ไม่ด้วน
โอเค <laughs>
<laughs> ก็คือเราเริ่มตั้งแต่ธรณีสารน้อยธรณีสารใหญ่มาแล้วนะ
ครับ
แล้วก็ <coughs> อิติปิโสพาหุงมหากาเรียบร้อยมาสัพพพุทธานะเป็นลำดับลำดับมา
ครับ ครับ
สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะปิตกตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัทวาสัพเพเตทุนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินัสสันตุอายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยสวัฒโกภระวัฒโกวันนวัฒโกสุขวัฒโกโหตุสัพพทาทุกขโรคะพยาเวราโสกาสตุจุปัทวะอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโสทิภคยังสุขังพลังสิริอายุชวันโนจะโพคังวุฒิจยัตวาสตวสาจะอายุจะชีวสิทธิ นาสังสิโมสังสิโมนาสิโมนาสังโมนาสังสิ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 นาสังสิโม สังสิโมนาสิโมนาสังโมนาสังสินาสังสิโมสังสิโมนาสิโมนาสังโมนาสังสินาสังสิโมสังสิโมนาสิโมนาสังโมนาสังสิ นาเกลื่อนเคลื่อนสังสะเทือนวันไหวสิหลงไหลให้เห็นประจักษ์ตาโมเดชพญาเต่าเรือนให้ฟั่นเฟือนเกลื่อนไปทุกคนณให้ระงับจิตโมปิดใจพุทธไม่ให้ว่าถ้ากับกายละลายจิตยะสูญหายอีกวิติณให้ระงับจิตโมปิดใจพุทธไม่ให้ว่าถ้ากับกายยะละลายจิตยะสูญหายอีกวิติณให้ระงับจิตโมปิดใจพุทธไม่ให้ว่าถ้ากับกายละลายจิตยะสูญหายอิกะวิตินะเอระงับจิตโมปิดใจพุทธมิให้ว่าถ้ากับกายยะละลายจิตยะสูญหายอิกะวิติ พุทธังละลายหายสูญถ้อยความเป็นมูลสูญหายด้วยนะโมพุทธยะธัมมังละลายหายสูญถ้อยความเป็นมูลสูญหายด้วยนะโมพุทธยะสังฆังละลายหายสูญถ้อยความเป็นมูลสูญ หายด้วยนะโมพุทธายะ
อาจารย์ครับอันนี้เป็นสูตรทำน้ำมนต์ทั่วไปไหม
ไม่ใช่
เฉพาะตัวนี้เลยนะ
เฉพาะใช้ศูนย์ความอย่างเดียว
ศูนย์ความอย่างเดียว
แต่ไอ้บทแรกๆนั่นน่ะอันนั้นทั่วไปแหละ
ทั่วไป
เพื่อก่อเกิดความเป็นสิริมงคลว่างั้นเถอะนะ
เดี๋ยวผมจะให้อาจารย์น้ำมนต์ทำน้ำมนต์ธรณีสารไว้ แจก FC ที่สนใจมารับเองนะครับไม่ได้ส่ง
ได้นะ โอ้น้ำมนต์นี่มีเยอะแยะนะ
ครับ
ก็น้ำมนต์พุทธมงคลทั่วไปอย่างที่พระท่านทำนะ
ครับ
น้ำมนต์ถอดถอน
ครับ
โดยตรงเห็นไหม
ครับ
น้ำมนต์ถอนเสมาน้ำมนต์ถอนคุณไสยลมเพลมพัด น้ำมนต์ถอนโรคภัยไข้เจ็บนะมันก็ต่างไปอีกนะแล้วทีนี้ก็น้ำมนต์ศูนย์คดีความน้ำมนต์ทำเจ้านาย ไอ้เจ้านายที่ค่อนก็จะเอาเปรียบเรา
ครับ
ใช้เราจังเลยอะไรต่ออะไรนี่นะเขาเรียกน้ำมนต์ข่มนายก็มี
ครับ น้ำมนต์มี
แล้วทีนี้ก็น้ำมนต์เปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงชะตาหรือว่าน้ำมนต์เปิดโลกอะไรพวกนี้
อาจารย์ครับน้ำมนต์บางอย่างเนี่ยทำครั้งเดียวใช้ได้หลายคนแต่บางอย่างใช้ได้เฉพาะคน
หลายคน ก็คือถ้าเป็นเรื่องจำเพาะต้องทำจำเพาะ
ครับ
แต่ถ้าก็น้ำมนต์อย่างธรณีสารน้ำมนต์ไอ้พุทธมงคลชัยมงคลคาถาทั่วๆไปพวกนี้นะใช้ได้หมดแหละ
ครับ
น้ำมนต์ถอนใส่มงใส่มาเนี่ยทำใส่โอ่งไว้ได้เลย
เดี๋ยวเราจะให้อาจารย์ทำน้ำมนต์ถอนของไว้นะครับถ้าใครอยากได้
นะ
มาตักเอาไปเอง <laughs> เอาไว้เป็นทานที่ว่าทำไว้เป็นองค์
ใช่ ก็มีนี่เขาก็มาขอกันเรื่อยแหละ
ครับ
นะสองทีสองขวดสามขวดแล้วก็ให้ไป
ครับ ครับ
บางคนก็อยู่ไกลมาไม่ได้ก็ ติดต่อมาขอให้ส่งไปรษณีย์ไปให้เราก็จะส่งให้
ครับ ครับ
ไม่ได้เอาอะไร
อาจารย์เดี๋ยวเรามาทำพิธีเป็นองค์ๆไว้เลย
ได้
ครับ เอาไว้
ก็คือ
จะส่งให้ FC
ให้ครบเลย
ครับ
องค์เดียวนั่นแหละนะเราทำตั้งแต่น้ำมนต์ธรณีสารเลย
ครับ
แล้วก็น้ำมนต์พระปริต
ครับ
นะน้ำมนต์ถอนคุณไสยน้ำมนต์ถอนโรคภัยไข้เจ็บต่างๆอะไรนะก็คือ
ทำไว้องค์นึงเลย
องค์หนึ่ง
อาจารย์ทำไว้สัก 4-5 องค์เดี๋ยวหมด
ก็นั่นแหละตอนนี้มีองค์อยู่สามใบมั้ง
เดี๋ยวเราจะทำไว้ให้กับ FC ที่มีความเชื่อนะครับเพื่อบำบัดปัดเป่าความทุกข์ทางกายทางใจ
มีสามใบตอนเนี้ย แล้ว มันคือเอาไปใช้ได้ไงเอาปะพรมบ้านเรือนก็ได้นะถ้าเรารู้สึกว่าเอ๊ะมัน
ครับ ครับ
ไม่ค่อยจะดีอย่างนี้นะ
ประมาณขั้นเนื้อขั้นตัว
หรือแม้กระทั่งคนไหนที่มีศาลพระภูมิเก่าแล้วอยากจะถอนศาลอะไรเองอะไรเองเนี่ย
ครับ ครับ
ก็บอกกล่าวแล้วก็เอาน้ำมนต์นี้พรมได้เลย
ครับ
นะเพราะมันมีธรณีสารมีอะไรอยู่พร้อมอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ต้องไปหาใครมาทำให้มันยุ่งยากเองนะ
ครับ
ก็สามารถเอาน้ำมนต์นี้ไปปะพรมได้เลย
นี่นะครับเดี๋ยวคลิปถัดไปนู้นนะครับมีโอกาสนะครับอาจารย์ต้องเลือกวันทำไหมเอาเลือกวันให้มาดูดีหน่อย
ก็ วันอังคารพฤหัสเสาร์
นะครับเดี๋ยวเราจะเลือกวันทำไว้เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับให้กับ FC อาจารย์ลูกศิษย์ลูกหาที่ดูคลิปนี้นะครับ ขอกันไปใช้นะครับถ้าจะให้ส่งนะครับ ช่วยค่าส่ง
ก็ขอแค่ค่าส่ง
<laughs> ขอช่วยค่าส่งนะครับ
เราไม่ได้เรียกร้องแล้ว
ครับ
ค่าส่ง 4,000 5,000 ก็พอแล้ว
<laughs> นั่นต้องขับรถไปส่ง <laughs> ไม่ได้ไกลบริษัทขนส่ง <laughs> แต่จริงๆแล้วส่งผ่านบริษัทขนส่งนะครับ
ใช่ใช่เราส่งไปรษณีย์ไทยส่วนมากอะส่งไปรษณีย์
ครับผม ก็ขอบคุณอาจารย์ครับสำหรับ คลิปนี้นะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดี